ไอ้เหี้ยกูลืมเรื่องไหม
ก็น้อยเพียงพอ
กูตั้งค่าใหม่
นั่นแหละ
คุณไว้ไลฟ์อยู่ไปดูดีกว่า
ใช่อย่าลืมติดตาม WAIWAI ด้วยตอนนี้ผู้ติดตาม84คนจะได้100คนแล้ว
ย่า เก่งจ้า
ดูเช็คไลน์ตัวเองดีกว่านะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็
มิกาเอ้ยไม่ใช่คนมิกาคนไว้
ไม่ K18
ไม่มีอะไรงงอะดิ
ฮัลโหล test โอ้ยไอ้เหี้ยกูลืมเรื่องไหมกูเช็คเสียงได้แบบ
ก็ น้อยเพียงพอ ปกแบบประหยัดงบมากใช่ครับ
ฮัลโหล โอ้โห ฮัลโหล เฮ้ย เสียงโคตรดัง
ใช่เหรอ
เออ แก้ไปหน่อย
YFC ทีมกูมี FC ว่ะเพื่อน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเอ๊ะ
ไม่ได้ยินนะคุณเสียดาย
อะไร ฮัลโหลฮัลโหลโอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
มันฮัลโหลเนี่ยไอ้เหี้ย
คืออะไรอะคุณ
อะไร กู test ไมค์ตัวเอง
เออกูไม่ได้ว่าอะไรเลยก็เทสไปสิ
โอเคโอ เค ว่าอะไรกันเลย
เออ อ่าอ่า อ่า
นี่
ไอ้เหี้ย
กูหลุดอะไรอะไรเยอะวะเนี่ย
มึงทำอะไร มึงหลุดอะไร
หลุดอะไรไม่หลุด
เฮ้ยก็ยังไม่อะไรเลยกูยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
หลุดอะไรเนี่ย
มึงหลุดอะไร
ใช่คุณไว้ยังไม่ได้ทำอะไร
ฮัลโหล test test
เตเต
test โอเค
เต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 
test
หยุดดิ
เตเต
เฮ้ย
ขอแล้วละ
มึงล้อเล่นก่อน
หยุดเถอะ
โอเคได้ละ ฮัลโหล เออ
อย่าเล่นลิ้นเพื่อน
เยอะ
ลิ้นโดนไม้เหรอไอ้เหี้ย
เยอะอยู่เลยก็อีกได้เยอะ
อะไร มามา
เป็นหนึ่งเพื่อนอย่าเพิ่งเริ่มกูอันนี้ก่อน
คือเทส
My ultimate's ready.
เสร็จแล้ว อุ้ยสวยจังตอนนี้ ใจเย็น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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวมาเข้ามา
เย็นต้องใจเย็น คุณเดช
อะไรกู test เฉยๆมา
ไม่อาย
ไม่มีอะไร
เออ
เนาะ
ได้เป็นเงี้ย
ขอฉัน warm ก่อน เดี๋ยวเฮ้ย
กูยิงบอทตัวหนึ่งนี่ FPS ตกเป็นล้าน
เคยวอร์มด้วยเหรอ
เฮ้ย
ผมง่วงแล้วอ่ะเราปิด
ใครให้มึงง่วงคุณเดช
จริงด้วยใครให้เราง่วงวะ
โอ้
อะไรคือลองใช้1 เดือนในราคา0 บาท
ไป ไปตัว
ใช่ไอ้
ขอเช็คเสียงกัน
ไม่เนี่ยเห็นว่าคุณไหมผมไม่ชอบตาละเจอไม่ไปแล้ว
กูไม่อยากไลฟ์นะเนี่ยพีมไอ้เหี้ย มึงดูดิ ทำไมวะ แม่งยิงโต้แม่งก็โวยเอ้ย
มา เราไปในสวิตเปกันดีกว่า
เจอฟีเ
เอ้ยไม่สวิตเพย์ไป
เป็นแม่
เดธแมทไป เฮ้ยใครมันยังไม่พร้อมวะ
เราโอ๊ตเราพร้อมก็ได้เราพร้อมเราพร้อมอ่ะ
ใครมันอยู่ในเกมวะ
เราไปด้วย
เปิดไลฟ์ยังไง
ด้วยลง
เปิดไลฟ์ยังเพื่อน
เปิดแล้ว
โอเคเปิดแล้ว
เปิดตั้งนานแล้ว
เปลี่ยนเพื่อนมึงลืมเปลี่ยนเพื่อน
วันนี้ไม่เรียนแน่นอน
กูยังเลทอยู่เลยเพื่อน
เดธแมทแล้วอะไรอะไร
ทำ
ยัง
ใช่ใช่ทำไม100บวก100มันเอ้ยใช่ทำไม50บวก50มันไม่ได้100วะ
ยังเพื่อน
แต่ว่าไม่เต็มจอเพื่อน
จริงเหรอเพื่อน
เออ
Match found.
ไลฟ์มึงไม่เต็มจอ
อะไรวะ กูต้องมานั่งก็เต็มแล้วเพื่อน
ข้างล่างมันดับ
มึงไม่เห็นเหรอด้านล่างอ่ะ
มันกูตั้งใจนะเพื่อน
อะไร
อืม
อยู่นะใหม่ๆไอ้เมื่อไหร่ไม่จะมาส่ง คุยคุณไม่กล้านี่
อืมอืมเพิ่งเริ่มเอง
อุ้ยเหี้ย
ไอ้
รุ่งหมด
โอ้ยไอ้เหี้ยกูจะไม่ไหลแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะ
กูวาร์ปได้
<laughs> ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
มึงปิงเหรอ
โอ้ย โอ้ยก็พิมพ์ปกตินะ
รีเน็ตยังรีเน็ตยัง ไม่มันไลฟ์ไงมันกินเน็ตอะ
นี่หรอเฮ้ยกดอัน ยังไม่เกิด ใครอ่ะ มี
อืมอืมอืมวาร์ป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 
ผมไม่ได้วอร์มอะไรเลย
เฮ้ยเชี่ยได้ไงวะ
หาทูยิงให้โดน <laughs> ยิงกว่าจะโดนหัว
โอ้วาร์ปวาร์ปเออสุดยอดไอ้เหี้ย เออไม่อยากไลฟ์เลยกูปิดไลฟ์ทิ้งแม่งเลยดีไหมเนี่ย
โอ้ใครยิงอ่ะนิสัยไม่ดี
ถ้าเน็ตปิงก็มาตั้งไลน์เดี๋ยวคนไลฟ์คนเดียวก็ได้
ใช่คนพิการอะไรคนเดียวเลย ปี
นี่นะครับวิธีดึงคนดูจากอะไรมาหาผมนะครับ
ใช่เหี้ย
เชื่อ
ไอ้เหี้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
You clean up whatever's
เอ้า
<laughs>
left.
นี่กำลังเริ่มเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
Fight!
อ่าเมื่อกี้มันให้วอร์มสิ
มันวอร์มอยู่
เออ เหี้ย เปิดมาแตกเลย
ผมได้ยินเสียงคุณไว้อยู่นะ
ผมตายละ เอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
FPS low low crit FPS network problem อ้าย
โอ้ยสองตัว ผมรู้สึกว่าพอมาเล่นตัวเนี่ย
อุ้ย ไม่โดนหัวเฉย มันโปรปะวะ โอ้โหไม่น้อยไม่น้อย
<laughs> low crit FPS ไอ้เหี้ย
ซีเกนนะซีเกน
เอ้ยเดินวาบเดินวาบ
โอ้ยใครอ่ะ
กูชีวิตนี้กูไม่ต้องการแล้วนะตอนเนี้ย
คุณ
โอ้ยไม่ได้บอกเลย
เออ ไอ้เหี้ยวาบวาบวาบ วาบนู่นวาบนี่
โอ้ย
วาบวาบวาบนี่สัตว์สไตล์การเล่นใหม่เว้ย
โอ้ยใครอ่ะ
อุ้ยสไตล์การเล่นใหม่ไอ้เหี้ย วาบได้เหี้ยมากอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรู้ว่ามันมี skill warp ด้วย
ใช่อะเออเนี่ย skill
โอ้ย
อัพแพด
พี่ชายจะซิกแซกทำไม
อย่ารู้อัพแพดไอ้เหี้ย กูอย่ารู้อัพแพด
พี่ชายสเปรย์โหดจังอ่ะ
โอ้ยไอสัตว์กูกดยิงยังไม่ได้เลยไอ้สัตว์
เฮ้ยวันแถบเลยเหรอ
ทุกคนครับอย่าลืมไปกดติดตามช่อง E S S N S Team ด้วยนะครับ
<laughs>
ก็